อันนี้เป็นงานของพัทลุงนะคะ คืนงานเสร็จแล้วก็เตรียมรอไปติดตั้งค่ะ ผมจะพาไปทัวร์เนาะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นตู้รองเท้าบ้านมาดามจิ๋วนะคะ ตู้รองเท้า ห้าเมตรแปดสิบ ใหญ่โตมากนะคะ อันนี้เป็นตัวตู้นะคะ ยังไม่ได้มีตัวต่อข้างบนนะ ยังไม่ได้ยกขึ้นนะคะ ก็รอปิดผิวค่ะ เราใช้ไม้เมลามีนนะคะ ไม้ เอช เอ็ม อาร์ เคลือบผิวเมลามีนมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอปิดผิวลามิเนตนะคะ อันนี้จะใส่ไฟแล้วก็ใส่หน้าบานเป็นโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ใช้กระจกยูโรเนาะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นงานที่พัทลุงเหมือนกัน งานที่พัทลุงนะ ของน้องหมิวนะจ๊ะ เยอะมากค่ะ รอติดตั้งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ถาดทอง ถาดทองนี้เราทำเองนะคะ ยกขึ้นมาให้ดู ปึ๊บ ตึม นี่ค่ะ จ้ะ ใส่ตะขอ ถาดทองอันนี้ลูกค้า request มาขอเป็นถาดสีดำ สีดำด้านนะ นี่ คือตัวนี้เป็น island นะคะ island ที่นพตำนะ ปิดผิวเรียบร้อยละ เราใช้เป็นตัวเดโก้นะคะ เป็นแผ่นหินเทียมนะ แล้วก็ใช้เป็นนี่ค่ะ ไม้ เอช เอ็ม อาร์ เอช เอ็ม อาร์ ตัวนี้จะเป็นไม้ทนชื้นนะคะ กันชื้นกันน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่ตัดไว้สำหรับทำตู้เสื้อผ้านะคะ ประกอบตู้เสื้อผ้านะ โอเค ฝั่งนี้นี่กำลังเร่งใส่ตะขอถาดทองกันอยู่เลยค่ะนี่ก็เป็นตู้รองเท้า ก็เตรียมทำชั้นวางนะคะ เตรียมทำชั้นวางตู้รองเท้า อันนี้เป็นสภาพในโรงงาน อันนี้เฟรม เฟรมตัวนี้ก็ตัดไว้เตรียมใส่กระจกนะคะ